อ่าเขียนแมปนะครับก็คือศูนย์หกไปทางตรง หนึ่งศูนย์ทางตรงศูนย์เก้า แล้วก็ทางตรงศูนย์หนึ่ง อ่า สามอันนี้นะครับ โอเค ปุ๊บ เจ้าหน้าสามหมดแล้วนะ เจ้าหน้าสี่ครับ ย่อหน้าสี่ โอเคครับ ว่าไง
ก็สี่ก็
การที่การบินยุโรป
ก็คือไอ้โม่ง
คือไอ้โม่งหรือว่าการที่การบินยุโรปต้องหยุดไปเนี่ยก็คือ
ครับ
เป็นไอ้โม่งของศูนย์
ศูนย์ ศูนย์หนึ่งศูนย์ครับ
หนึ่งศูนย์เป็นไอ้โม่งของหนึ่งศูนย์นั่นเอง การบินในยุโรปต้องหยุดไป สิ่งที่เกิดขึ้นคือ
คือ ก็คือการบินสูญเสียรายได้มหาศาล
อ่า
คือ ที่เห็นผลทางชาติ
สูญเสียรายได้มหาศาลก็คือ เป็นเบอร์ศูนย์
ศูนย์สาม
ศูนย์สามถูกป่ะหนึ่งศูนย์ทำให้เกิดศูนย์สามนะครับ
ครับ
แล้วก็
แล้วก็
นอกจากนั้น
ทำให้ธุรกิจการท่องเที่ยวเสียหาย
ทำให้การท่องเที่ยวเสียหายด้วยถูกป่ะ อ่าเมื่อกี้หนึ่งศูนย์ทางตรงศูนย์สามนะครับ
ครับ
แต่พี่ โยงก่อนหนึ่งศูนย์ทางตรงศูนย์สาม อ่าแล้วก็ทำให้
ทำให้ธุรกิจท่องการท่องเที่ยวเสีย
ธุรกิจท่องเที่ยวเสียหายก็คือเบอร์ศูนย์
ศูนย์เจ็ดครับ
ศูนย์เจ็ดเก่งมากครับ ส่งผลให้ทางตรงศูนย์เจ็ดด้วยหนึ่งศูนย์ก็ทางตรงศูนย์เจ็ดแล้วก็ยังทำให้
ยังทำให้การขนส่งสินค้าหยุดชะงัก
การขนส่งสินค้าชุมชนคือเบอร์ศูนย์
ศูนย์สองครับ
ศูนย์สองถูกไหมครับเพราะฉะนั้นหนึ่งศูนย์ทางตรงศูนย์เจ็ดแล้วก็หนึ่งศูนย์ทางตรงศูนย์สองด้วย อ่าหนึ่งศูนย์ทางตรงศูนย์เจ็ดกับหนึ่งศูนย์ทางตรงศูนย์สองนะครับ เป็นแบบนี้ อ่า ต่อครับ
แล้วก็ไอ้โมงก็คือความเสียหายทั้งสามประการ
เจ้าหน้าห้าแล้วนะครับเจ้าหน้าสุดเจ้าหน้าที่มีการโยงอันสุดท้ายความเสียหายทั้งสามประการก็คือไอ้โม่งของ
ของศูนย์สามศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์สอง
ข้อสอบออกอย่างนี้ทุกครั้งเลยนะครับ เวลาที่เจอคำว่าความเสียหายทั้งสามประการข้างต้นมาตรการแก้ไขปัญหาสี่ประการข้างต้นอะไรเงี้ย อันนั้นนะคือไอ้โม่งของหลายๆตัวรวมกันนะครับอ่าอันนี้ก็เหมือนกันความเสียหายทั้งสามประการก็คือหนึ่งศูนย์ถูกป่ะ มีเบอร์อะไรบ้างนะ ศูนย์สาม
ศูนย์สามศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์สอง
ศูนย์สามศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์
ศูนย์สอง
ศูนย์สองอ่าสามตัวนี้ทำให้ เครดิตและค่าเงิน
ยูเนียนลดลงยูโร
ยุโรปลดลงเป็นทาง
ทาง
ทางอะไรครับ
ทางตรงครับ
ทางตรงเพราะเป็นทำให้ถูกป่ะ
ครับ
มันลดลงลดลงก็จริงแต่ว่าโจทย์ขีดไปในนั้นด้วยถูกป่ะนั่นก็คือเป็นศูนย์ทางตรงศูนย์ห้า แล้วก็
แล้วก็ทำให้
สิ่งที่เป็นห่วงคือทำให้
ทำให้การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจ ลดลง
ที่กำลังดีขึ้นกลับลดลงถูกป่ะ
กับลดลง ครับ
ทำให้ลดลงเพราะฉะนั้นก็เป็นทาง
ทางยับยั้ง
ยับยั้งนั่นเอง อ่าสามตัวเนี้ยส่งผลให้เกิดศูนย์ห้าแต่ไปยับยั้งการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจก็คือเบอร์ศูนย์
ครับ ศูนย์ศูนย์สี่ครับ
ศูนย์สี่ นั้น ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด ศูนย์สองนะครับทางตรงศูนย์ห้าแล้วก็ยับยั้งศูนย์สี่
ครับ
ถูกไหม
ครับ
อ่าเขียนเป็นแมปนะครับ เวลาเขียนอย่าเขียนเป็นแบบแผนภูมิต้นไม้นะครับคือน้องหลายคนศูนย์สามทางตรงศูนย์ห้า สมมุตินะยับยั้งศูนย์สี่ อ่าแล้วก็ทางตรงศูนย์ห้ายับยั้งศูนย์สี่ถามว่าเขียนอย่างนี้ได้ไหม ได้นะครับแต่ไม่ work เวลาผลรหัสมันจะผิดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ที่ดีกว่านะครับก็คือ ถ้ามันมีตัวเดียวเนี่ย ให้เขียนตัวเดียวนะครับก็คืออย่างเช่น อันนี้ให้เขียนศูนย์ห้า กับศูนย์สี่ แล้วโยงแบบนี้นะครับมันทางตรงศูนย์ห้าถูกว่าสามตัวนี้ อันนี้ทางตรงศูนย์ห้า อันนี้นะครับ ศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด ศูนย์สองทางตรงศูนย์ห้าคือกิ่งนี้นะครับ อ่าก็คือโยงไปแล้วแล้วก็อีกสามตัวข้างบนศูนย์สาม ศูนย์เจ็ด ศูนย์สอง ก็คือยับยั้งศูนย์สี่ด้วย ก็เป็นยับยั้งศูนย์สี่นะครับ อ่า เก่งมากนะครับตบมือให้เพื่อนหน่อยครับขึ้นมาแชร์กัน เก่งมาก โอเคทีนี้ มาดู เมื่อกี้พี่ค้างเรื่องชมวิวถูกป่ะ ชมวิวคืออะไร ชมวิวเนี่ยคือการเขียน เวลาเราเหลือเวลาเยอะๆนะครับ ให้เขียน ออกมานะครับชมวิวย่อมาจาก เทคนิคชมวิวนะครับ เทคนิคชมวิว ก็คือ ชมก็คือดูนะครับวิวมาจาก overview นะครับ overview เนี่ยแปลว่าภาพรวม คือการดูภาพรวม ว่ามัน สมเหตุสมผลหรือเปล่า สมเหตุสมผลหรือเปล่า หรือไม่นะครับ อย่างเช่นอันนี้ เราก็มาดูว่าเถ้าถ่านจำนวนมหาศาล มีลักษณะเป็นผงเศษแก้วเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นองค์ประกอบถูกแล้วใช่ป่ะ ส่งผลให้หยุดการบินก็ถูกต้อง สุขภาพประชาชนแย่ลงก็ถูกต้องการเกษตรเสียหายก็ make sense ถูกต้องนะครับ หยุดการบินในยุโรปก็คือทำให้สูญเสีย รายได้มหาศาลธุรกิจท่องเที่ยวก็หดก็ถูกต้องอีกนะครับอ่า แล้วก็ สามอย่างนี้ส่งผลทางตรงเป็นศูนย์ห้าก็ถูกต้องนะครับแล้วก็ไปยับยั้ง ถ้าสมมติบางทีเราเผลอถูกป่ะเราเผลอว่าตรงนี้เป็นทางตรงเอ๊ะทำไมสมมุตินะถ้าเราตรงนี้เราเป็นทางตรงเนี่ย นี่ ทำไม ธุรกิจท่องเที่ยวเสียหายถึง เศรษฐกิจถึงจะฟื้นตัวใช่ป่ะเราเฮ้ยไม่น่าใช่แล้วเราจะกลับไปดูนะครับว่าเราโยงผิดตรงไหน อ่า คือดูว่าตรงไหนที่เราโยงผิดแล้วกลับไปเช็คในโจทย์อีกทีหนึ่ง อ่า อันนี้คือเทคนิคชมวิวนะครับเดี๋ยวพี่มีเกมให้เล่นดีกว่า อ่ะได้ฝนรหัสก่อน ฝึกฝนรหัสข้อหนึ่งนะครับ ช่วยตอบนิดนึงนะ ศูนย์หนึ่งตอบอะไร เก้าเก้า เอช ถูกป่ะมีแต่เข้าไม่มีออกมีแต่เข้าอย่างเดียวนะครับไม่มีออกศูนย์สองมีออกสองอัน ออกไปที่ ศูนย์สี่เก่งมากเลยนะครับ ต้องเรียงตามตัวเลขนะศูนย์ห้า A ศูนย์สามตอบเลยครับ ศูนย์สี่ F ศูนย์ เก่งมากศูนย์สี่ตอบ มีแต่เข้านะครับไม่มีออกตอบ เก้าเก้า เอช เก่งมากนะครับศูนย์ห้าตอบ มีแต่เข้าไม่มีออกเหมือนเดิมนะครับ เก้าเก้า เอช ศูนย์หก อ่าต้องเรียงก่อนนะครับ ศูนย์หนึ่ง A แล้วก็ เก่งมากต้องเรียงจากน้อยไปมากนะครับแล้วก็ ศูนย์เก้า A แล้วก็ หนึ่งศูนย์ A นะครับศูนย์เจ็ดอยู่นี่ ตอบอะไรเอ่ย ศูนย์สี่ F กับศูนย์ ห้า A นะครับ อ่าศูนย์แปด มีแต่เข้าไม่มีออก เก้าเก้า เอช เก่งมากครับ ศูนย์เก้าครับ มีแต่เข้าไม่มีออกเหมือนกันนะ หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์พี่เปลี่ยนสีนิดนึง หนึ่งศูนย์ตอบ ศูนย์สองก่อนถูกป่ะศูนย์สอง A ศูนย์สาม A แล้วก็ศูนย์เจ็ด A นะครับโอเค อ่ะพี่ จดใครจดไม่ทันเดี๋ยวพี่มีอันนี้ให้นะครับ อ่า ดูได้ดูได้ แต่ใครทำถูกบ้างเอ่ย ใช้ได้ใช้ได้เยอะเหมือนกันนะตบมือให้หน่อยตบมือให้หน่อย โอเค เมื่อกี้พี่อธิบายเทคนิคชมวิวใช่ป่ะบางคนอาจจะเฮ้ยทำยังไงนะ อ่า มีจับผิดชมวิวนะครับ พี่ถามว่าให้นึกนะ ในเนี้ยร่างแมปมาแล้ว เราร่างผิดตรงไหน อ่า ใครหาเจอก่อนยกมือเลยนะครับ มีรางวัลมีรางวัล เบอร์ไหนไปเบอร์ไหนที่ผิดนะครับยกมือตอบได้เลย อ่าน้องๆทางบ้านนะครับ ลองนึกดูนะครับว่าเป็นยังไง หาเจอยัง น้องๆทางบ้านร้องอ๋อกันเป็นแถวนะครับแล้วพี่รู้ได้ไงเนี่ย <laughs> โอเค ฟังกันจ้ะ เบอร์ไหนเป็นเบอร์ไหนที่ ไม่น่าใช่ ติ๊กตอกติ๊กตอก ว่าไงจ๊ะ ศูนย์อะไรไปศูนย์อะไรนะ น้องบอกว่าศูนย์หกไป ศูนย์เจ็ดเก่งมากเลยตบมือเพื่อนหน่อย จริงๆมันต้องเป็นอะไรครับ จริงๆมันต้องเป็นทาง ทางตรงถูกป่ะอ่า พอเพื่อนบอกปุ๊บเราก็ใช่เลยถูกไหม อ่าอย่างเงี้ยเราเอ้ยปัญหาทางการเงินเนี่ยมันไม่ได้ยับยั้งวิกฤตชีวิตมันต้องยิ่งทำให้เกิดวิกฤตชีวิตถูกป่ะแล้วมันต้องไปทางตรงแล้วไม่ใช่แล้ว อันเนี้ยเหมือนกันเวลาที่เราเข้าไปสอบเนี่ยเราก็จะมีเคสแบบเนี้ยเฮ้ย เกิดเผลอไปแล้วนะใช้เทคนิคชมวิวได้คะแนนกลับมานะครับ อ่า เฉลยเฉลย เหมือนกันนะครับตรงกับที่น้องบอก อ่าเก่งมากเลย โอเค อย่างนี้เดี๋ยวพี่สรุปให้ฟังดีกว่าพี่สรุปให้ฟังแล้วกัน ที่พี่สอนมาทั้งหมดนะครับสัญลักษณ์ การเชื่อมโยงมีสามแบบถูกป่ะอ่าเรามาดูสรุปกันนะครับ ทางตรงหัวใจคือ หัวใจคืออะไร เกิดก่อนตาย เกิดหลังนะครับเกิดก่อน เกิดก่อนไปเกิดหลังนะครับ โทษทีนะครับ เกิดก่อนไปเกิดหลัง องค์ประกอบครับต้องมีหัวใจคือ มีอะไร จุดหมายปลายทางทุกครั้งนะครับหัวใจคือ ให้มี ให้มี จุดหมายปลายทางนะครับ จุดหมายปลายทางทุกครั้ง ยับยั้งหัวใจคือ ออกบ่อยมากนะครับ ดูว่าโจทย์ขีดอะไรนะครับ ดูว่า โจทย์ขีดอะไรขีดลดลงเข้าไปด้วยหรือเปล่าหรือไม่ได้ขีด ดูว่าโจทย์ขีดอะไรนะครับ อ่า สี่ step เต็มแก่นนะครับ เจอโจทย์ปุ๊บเข้าไปห้องสอบนะครับ มาปุ๊บทำไง อ่านรหัสข้างหลังก่อนนะครับเพื่อหาไอ้โม่งให้เจอ อ่านไปขีดไปนะ สำคัญมากเลยนะครับอยากได้เต็มนะครับต้องอ่านไปขีดไป ลอกลงทีละแมปนะครับ แล้วก็ ชมวิวเมื่อกี้ที่พี่ให้ลองทำดูนะ ก่อนจะทำท่าซูเปอร์แมนทำชมวิวก่อนนะ ขอทำท่าซูเปอร์แมนให้ทำชมวิวก่อนแล้วค่อยฝนรหัสบางคนนะพี่แบบเสียดายมากเลยอ่ะโอ้โห เปิดปุ๊บอ่านข้างหลังก่อนปุ๊บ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 อ่านไปขีดไปปุ๊บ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 ลอก map ถูกหมดเลยฝนผิด ชีวิตชีวิตมันช่าง ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นตอนฝนรหัสเนี่ยตอนนี้ขำนะพี่เห็นน้องมาหลายทีแล้วพี่ไปสอนเนี่ยอ่ะน้องลองฝนดู map ถูกฝนผิด ซะอย่างนั้นใช่ป่ะช้าๆใช่ป่ะช้าๆทำช้าๆนะครับ อ่า หลักการฝนรหัส ถามตัวไหนดู ตัวนั้นนะครับดูออกหรือเข้า ดูจุดลูกศรที่ ออกจากตัวเท่านั้นเก่งมากแล้วก็อย่าลืมเรียงตาม ตัวเลขนะครับจากน้อยไปมาก โอเค ย้ำนะครับเรื่องเทคนิคแทนใจ เวลางงปุ๊บใช่ป่ะแทนคำลงไปแล้วดูใจความของมันนะครับชมวิวคือดูภาพรวมนะครับว่าที่เราร่างแมปไปมัน make sense หรือเปล่าถูกป่ะอ่าแล้วก็ที่เป็นครูคืออะไร พี่เอาโจทย์ไว้ในนั้นให้เรากลับไปฝึกทำหลายข้อเลยนะครับดูได้ในเว็บเว็บไซต์ของ อี ที วี นะครับดูเฉลยได้นะ ทีเนี้ยเวลาเราฝึกทำเนี่ยคือ น้องหลายคนพี่เห็นว่าชอบใช้ดินสอใช่ป่ะ พอดินสอปุ๊บดูเฉลยเอ้ยลบ มาเขียนให้มันตรงกันในเฉลยไม่เอา อย่างที่บอกใช่ป่ะยอมโง่ครั้งหนึ่งแล้วฉลาดอีกร้อยครั้ง ให้ลองถ้าสมมติเราผิดตรงไหนนะครับให้ mark ไปเลยว่า เขียนสีแดงสีน้ำเงินไปเลยว่าอันนี้ผิดตรงนี้นะเราใกล้ๆสอบมาดูเลยโอ้ยอันนี้เคยเผลอเรื่องนี้นะอันนี้เคยเผลอฝนรหัสนะอันนี้เคยเผลอยับยั้งนะใช่ป่ะเรารู้อยู่ในใจแล้วถูกป่ะเวลาเข้าไปสอบจริงปุ๊บเฮ้ยอันนี้เคยผิดมันจะแบบ ขึ้นมาเลยเราก็จะถูกนะครับเวลาทำข้อสอบจริงถูกป่ะนั่นแหละให้ลองผิดในนั้นจริงนะก็อันนี้เรียกว่าผิดเป็นครูนะ โอเค อ่า หมดยัง อันนี้ไม่มีอะไรนะครับแล้วก็ย้ำนิดนึงก็คือเรื่องของ ใกล้ๆจะจบโจทย์มันจะมีว่า มาตรการแก้ปัญหาดังกล่าวข้างต้น สามสี่ อย่างข้างต้นเลยพวกนี้นะตรงนั้นนะตัวเชื่อมโยง เยอะๆกิ่งยัวเยี้ยเลยนะครับ นะให้ดูช่วงท้ายๆดีๆโอเค สุดท้ายนี้ ก็ ดีใจนะครับที่ได้มา สอนแกดให้น้องๆทั้งที่อยู่ที่นี่แล้วก็ที่อยู่ทางบ้านด้วยนะครับก็ขออวยพรแล้วกันเนอะ อ่าให้น้อง ได้คะแนนแกดเชื่อมโยงเต็มเลยหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับ แล้วก็ได้คะแนน part ภาษาอังกฤษ ดีๆได้คะแนน แพทดีๆนะครับใครที่สอบตรงก็ขอให้ได้คะแนนดีๆได้คณะ ที่ตั้งใจ ได้มหาวิทยาลัยที่ตั้งใจนะครับให้เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่เป็น คนที่ดีของสังคมนะครับประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ ขอบคุณครับ ดีครับ
ขอขอบคุณพี่เต๋อหรืออาจารย์สาธร อุพันธ์วัน จากสถาบัน